สวัสดีครับ รายการพันทอล์คสำหรับตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่าขนมดาราทอง เรียกกันผิดว่าขนมจ่ามงกุฎ ซึ่งขนมสองชนิดนี้มีลักษณะแตกต่างกัน ซึ่งไม่มีลักษณะที่เหมือนกันเลย แต่ก็มีผู้นำมาเรียก ขนมดาราทองเป็นจ่ามงกุฎ อาจเป็นเพราะว่าขนมดาราทอง มีลักษณะเป็นมงกุฎ เลยเรียกชื่อผิดกันไป และคนที่ทำขนมชนิดนี้เป็นต้นแบบ คือคุณนาถสิงหเสนี เรามาฟังเรื่องราวกันครับ ขนมดาราทองหรือทองเอกกระจัง เป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง ที่มีส่วนประกอบหลักคือ ขนมทองเอก ทำจากแป้งสาลี ไข่แดง กะทิ และน้ำตาล ปั้นเป็นทรงกลมแป้นเล็กน้อย บากให้เป็นร่องๆ คล้ายผลมะยมหรือฟักทอง แล้วนำไปวางบนจานแป้งเล็กที่ติดขอบด้วยเมล็ดแตงโมกวาดน้ำเชื่อม คือการกวาดให้น้ำตาลแห้งเกาะเมล็ดเป็นหนาม จากนั้นประดับยอดด้วยแผ่นทองคำเปลวที่กินได้ ทองเอกกระจังได้รับการประดิษฐ์ดัดแปลงขึ้นโดย คุณนาถสิงหเสนี โดยใช้ขนมทองเอกเป็นขนมต้นแบบและใช้เมล็ดแตงโมวางรอบๆ จนดูเหมือนลายกระจัง จึงเรียกว่าทองเอกกระจัง ต่อมาคุณหญิงนครราชเสนี เจือสิงหเสนี ผู้เป็นหลาน ได้ทำขนมชนิดนี้เข้าส่งประกวดในงานฉลองปีใหม่ สมัยจอมพล ป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเปลี่ยนชื่อขนมเป็นดาราทอง เนื่องจากมีลักษณะคล้ายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่มีรูปดาวเปล่งรัศมี เมื่อขนมชนะการประกวด จึงเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตามทุกวันนี้ดาราทองเป็นขนมที่หลายคนสับสนและคิดว่าเป็นจ่ามงกุฎ ซึ่งที่จริงแล้วเป็นชื่อขนมไทยอีกชนิดหนึ่ง ส่วนขนมจ่ามงกุฎนั้น เป็นชื่อขนมไทยชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายกะละแมสีขาว ไม่ใส่สี ทำจากแป้งข้าวเจ้า หรือแป้งข้าวเหนียวนวดผสมกับแป้งถั่วเขียวนำไปกวนกับกะทิและน้ำตาลทรายจนขาวเหนียว โรยเมล็ดถั่วลิสงคั่วซอยหรือเมล็ดแตงโมกระเทาะเปลือกเป็นไส้ในตัวขนม แต่ถ้าเป็นสูตรโบราณแล้วจะโรยด้วยแป้งทอดตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เท่าเมล็ดข้าวสุก ซึ่งใช้เวลาทำนานกว่ามาก จากนั้นตัดเป็นก้อนพอคำห่อด้วยใบตองกล้วยที่แนบไว้แล้ว จ่ามงกุฎเป็นขนมชนิดหนึ่ง ที่ได้รับการกล่าวในกาพย์แห่ เรือชมเครื่องคาวหวาน และงานนักขัตฤกษ์ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยเป็นต้นตำรับดั้งเดิมในสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี อย่างไรก็ตามในปัจจุบัน หลายคนนำชื่อขนมชนิดนี้ไปเรียกชื่อขนมไทยอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าดาราทองหรือทองเอกจัง ส่วนขนมทองเอกนั้น ที่เป็นส่วนประกอบของขนมดาราทอง ก็คือขนมที่มีส่วนผสมของแป้งสาลี น้ำตาลไข่แดงกะทิกวนจนข้น นำไปใส่แม่พิมพ์ให้ได้ตามรูปที่ต้องการ จากนั้นจึงเคาะออกจากแม่พิมพ์นำมาอบด้วยเทียนอบสมัยโบราณ มีการนำทองคำเปลวมาตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ประดับไว้ด้านบนของขนมทองเอก โดยใช้วิธีการวางแผ่นทองคำลงในแม่พิมพ์ก่อนเทขนม ขนมทองเอกเป็นขนมในตระกูลทองซึ่งได้แก่ ทองเอก ทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทอง ขนมในตระกูลนี้จะต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำ เพราะเป็นขนมที่มีลักษณะสง่างามโดดเด่นกว่าขนมชนิดอื่น นอกจากนี้ทองเอก ยังเป็นหนึ่งในขนมมงคล9ชนิด ได้แก่ ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมชั้น เม็ดขนุน ถ้วยฟู จ่ามงกุฎ ทองเอก และเสน่ห์จันทร์ ขนมมงคลนั้นจะใช้ไปประกอบเครื่องคาวหวานเพื่อถวายพระในงานมงคลต่างๆ เช่นงานบวช งานมงคลสมรส หรืองานขึ้นบ้านใหม่ โดยเชื่อกันว่า งานมงคลเหล่านี้ ต้องใช้เฉพาะขนมไทยที่มีชื่อไพเราะและเป็นสิริมงคล ซึ่งคำว่าเอกในชื่อขนมทองเอกนั้น หมายความว่าการเป็นหนึ่ง และนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของขนมแต่ละชนิด ที่เรียกผิดชนิดกันจากดาราทอง หรือ ทองเอกจังเป็นจ่ามงกุฎท่านผู้ฟังก็จะได้รับทราบเป็นความรู้และเรียกชื่อที่ถูกต้องกันนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปมีความน่าสนใจมีประโยชน์ ช่วยแชร์กันต่อด้วยนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ติดตามรับฟังรายการพันทอล์คทุกท่านด้วย สวัสดีครับ